คือต้องบอกอย่างนี้นะครับบางคนบอกว่า ผมเห็นกับ business ผมถามตรงๆนะครับว่า จะให้องค์กรเราจนเหรอครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้หมายความว่า business มาจากการที่คุณเอาเงินมาให้เราแต่ business คือการ matching ก็คือเรามี product
แชร์ไปแชร์ไปครับแชร์ไป
เรามีแบรนด์และใครล่ะที่จะ carry แบรนด์ของเราทำให้แบรนด์ของเรา มีความมั่นคงและเติบโตแล้วปีนี้เนี่ยมันเป็นโจทย์ชัดเจนที่ Miss Grand จะเป็นมหาชนนะครับจะ filing ไปเดือนหน้าเพราะฉะนั้นกลุ่มคนเนี่ยอะไรที่ทำให้มหาชนเนี่ยได้รู้จักแบรนด์เรามากขึ้นก็ต้องเป็นคนที่สามารถที่จะเข้าไปในทุกกลุ่มกลุ่มผู้ชายจริงผู้หญิงแท้กลุ่มหมอลำกลุ่ม อะไร นักร้องลูกทุ่งกลุ่มแบบอาจจะเป็นพรีเซนเตอร์มันดึงกลุ่มมาเยอะนะครับไม่ได้บอกว่าน้องไฮดี้ไม่ดีนะน้องไฮดี้ก็ดีครับนะน้องไฮดี้ก็เป็นสไตล์ของนางงามนางงามจริงๆ
ก็ดี
ซึ่งในกลุ่มนางงามแล้วก็ใน LGBT อาจจะชอบมากนะแต่ว่าณบริบท10 ปีเราขยับตัวเราให้เป็นสินค้าที่หลากหลายรสชาติมากขึ้นครับ
พี่ณวัฒน์คะบางคนที่เขาไม่เห็นด้วยเพราะถึงขั้นจะเทมิสแกรนด์อะไรอย่างเงี้ยจะเปลี่ยนใจคนเหล่านี้ยังไงบ้างพี่ให้ยอมรับน้องพี่ณวัฒน์
ครับ เอาจริงๆนะครับต้องรอพิสูจน์น้องนะครับคือผมรู้นะครับว่า ไม่ว่าใครได้เหตุการณ์นี้ก็เกิดถ้าผมสมมุติผมเลือกมาริมาได้เหตุการณ์นี้ก็เกิด นะครับเพราะผมเลือกสมมุติผมเลือกอ่างทองได้หนูดีได้เหตุการณ์นี้ก็เกิด เพราะว่ามันมีกลุ่ม hardcore นะครับอาจจะไม่ใช่กลุ่มแฟนแกรนแต่กำเนิดและก็อาจจะไม่ใช่กลุ่มที่แฟนแกรนตัวจริงอาจจะเป็นกลุ่มแอบแฝงเข้ามาดูแล้วฉวยจังหวะโอกาสในการ คัดข้อกันระหว่างผู้ชนะกับรองชนะก็เลยสวมเข้ามาก็เป็นไปได้อีกกลุ่มหนึ่งก็คือรู้สึกอย่างนั้นจริงๆรู้สึกว่าฉันอยากได้คนนี้แล้วมันไม่ได้ผมถามนิดนึงครับว่าผมพยายามอธิบายอยู่แล้ว2รอบผมว่าน่าจะเข้าใจในเหตุและผล นะครับการทำอะไรก็แล้วแต่กฎข้อหนึ่งก็คือสิ่งที่เราตัดสินแล้วเนี่ยก็ต้องเคารพในการตัดสินของเรานะครับแล้วก็คอยดูพิสูจน์เราการตัดสินไม่ได้หมายความว่าบริษัทเราจะล่มจมไม่ใช่หมายความว่าบริษัทเราจะกลายเป็นบริษัทที่ไร้ค่า
แรงมาก
คุณต้องดูก่อนว่านี่มันคือการตัดสินแล้วคุณดูคุณค่าของเราก่อนว่าเราเป็นอย่างไรคุณไม่ไว้ใจเราเลยเหรอ10 ปีนะครับเรายังไว้ใจคุณเราเอ็นดูคุณ แฟนคลับทุกคนมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่อยากได้บัตรฟรีเราก็ให้นะครับอยากจะมางานเราก็ให้นะครับคุณอยากได้เวทีเป็นแบบนี้อยากได้จอ 4K เราจัดหาให้หมดทุกอย่างแต่ว่าเพียงแค่ว่าคุณคิดว่าคนนี้จะต้องชนะในสไตล์คุณแล้วถ้ามันไม่ใช่คุณจะบอกว่าคุณจะไม่รักเราเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความรักที่คุณเคยมีให้เรามันเป็นความรักที่จริงหรือเปล่าครับ
ยืนยันว่าเรายังยุติธรรมกับทุก
อ๋อ 1,000,000%ครับคนอย่างผมไม่มีทางที่จะไม่มีคำว่าไม่ยุติธรรมแต่ผมอาจจะตามใจคนทุกคนไม่ได้นะครับเพราะว่าผมมั่นใจว่าผมชั่งน้ำหนัก จากมาตราทุกมาตรารวมกันว่าช่างตวงวัดมันต้องเอาอยู่ทุกอย่างครับ
ที่มีคนออกมาแฉน้องนะคะว่าติดสัญญาพี่ณวัฒน์จะจัดการเรื่องนี้
ก็ดูแล้วนะครับไม่น่าจะมีผลถึงการ ถึงเรื่องนี้นะครับเพราะเนื่องจากมันเป็นสัญญา นานมาแล้วตั้งแต่อายุ16 17ตั้งแต่น้องไม่มีที่อยู่อาศัย นะครับแล้วก็ได้เคยเซ็นสัญญานี้ไว้จริงครับแล้วก็สัญญานี้ก็ไม่ได้มีความคืบหน้าทางการปั้นอะไรใดๆนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็อยู่กันเฉยๆแล้วก็ให้น้องไปเป็นพนักงานออฟฟิศ นะครับแล้วก็ไม่ได้ทำตามที่เคยบอกไว้ว่าอยากจะทำอะไรเอามาเซ็นเพื่อจะทำอะไรนะครับในที่สุดน้องก็ออกมาประชน เขาเรียกว่าเผชิญโชคตัวเองตามลำพังเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นมาหลายครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการประกวดร้องเพลงนะครับและการประกวดมิสแกรนด์ สุพรรณบุรีที่น้องถอนตัวเหตุผลที่น้องถอนตัวเพราะก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเหมือนกัน
จะเคลียร์ยังไงคะเรื่องสัญญาน้อง
อ๋อไม่ต้องเคลียร์ครับเพราะก็ส่งให้ฝ่ายกฎหมายดูแลไป
แต่ว่า
นะครับ
เรายอมปกป้องเพื่อน้องเต็มที่
พี่ณวัฒน์เห็น สัญญาฉบับนั้นแล้วใช่ไหมครับ
ผมได้รู้แต่เนื้อสัญญาผมยังไม่เห็น 100% ส่งให้กับแผนกกฎหมายแต่ น้องได้ทำการปฏิบัติตามข้อแนะนำของทนาย ก่อนที่จะประกวดกลับมาประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพอีกครั้งหนึ่งนะครับตามขั้นตอนลักษณะการแนะนำของทนายเรียบร้อยแล้วทุกประการครับ
เหมือนทางโน้นก็จะเอาเรื่องเหมือนจะมีการฟ้องร้องอะไรกันด้วยนะคะ
แล้วแต่ครับอันนี้เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับถ้าเขาคิดว่าเขาถูกแล้วก็เหมาะสมที่จะทำเราก็ห้ามไม่ได้ทางเราก็มีสิทธิ์ที่จะ defend นะครับก็คือการโต้แย้ง
อย่าเพิ่งไปนะครับเดี๋ยวไฮดี้กำลังจะมานะอย่าเพิ่งไปนะ
ในสิ่งที่มันเหมาะสม
เดี๋ยวไฮดี้จะมานะ
ว่ามันใช่หรือไม่นะครับว่าสัญญามันเกิดจากอายุเท่าไหร่สัญญาถูกการรับผิดชอบของใครนะครับแล้วก็ได้ปฏิบัติตามข้อสัญญาซึ่งกันและกันหรือเปล่า แล้วสัญญาเนี่ย มันเกินความเป็นจริงไหม นะครับสัญญาเป็น10 ปี แล้วชีวิตจะดีขึ้นไหม แล้วถ้าชีวิตดีขึ้น น้องพูดอยู่คำหนึ่งอ่ะผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับออกมาไม่มีอะไรจะกินเลย ออกมาไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย แล้วก็เคว้งคว้างเซ็นสัญญาปุ้ง รู้สึกคุณพ่อก็เสียชีวิตทันทีเพราะว่าน้องยอมอะไรประมาณนี้เพื่ออยากให้มีรายได้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเส้นเรื่องของน้องเป็นเส้นที่สตรองผมเชื่อว่าผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สู้หนักมาก มันควรจะประสบความสำเร็จนะครับ สู้จนแบบหลังชนฝานะครับพิงฝามาไม่รู้กี่ครั้งนะครับสำหรับน้องครับ
น้องเครียดกับกระแสที่เกิดขึ้นยังไงบ้างคะ